พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 10 มกราคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณนอร์แมน เอ โทมัส เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องก่อนถาม อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 14 ถึง 21 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ 10 ข้อ 23 ขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ คุณนอร์แมน เอโทมัส เป็นพยานว่า
ขณะที่ผมเขียนเรื่องนี้ ภรรยาของผมกำลังเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมครั้งที่ 7 ภายในเวลา 3 ปีกว่า เธอยังต้องทนกับเคมีบำบัดนานถึง 13 เดือนอีกด้วย หลังจากเช็คอินที่โรงพยาบาลเมื่อเช้านี้ เราก็อธิษฐานร่วมกัน เมื่อเธอกลับเข้าไปที่โรงพยาบาล เพื่อรับยาระงับความเจ็บปวดและผ่าตัด ผมอธิษฐานอย่างจริงจังเพื่อเธอ แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดของเธอ จากนั้นผมอ่านบทภาวนาประจำวัน เมื่ออ่านจบก็เกิดความคิดว่าในชีวิตอธิษฐาน ผมได้ขอหลายสิ่งหลายอย่าง แม้ว่าผมจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับของขวัญแห่งพระคุณ ผ่านทางพระเยซูคริสต์และสำหรับพระพรมากมายในชีวิต ผมรู้สึกเหมือนกับว่าคำอธิษฐานส่วนใหญ่ของผม เป็นการทูลขอเพื่อคนที่ผมรัก ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือกำลังอยู่ในความทุกข์ทรมาน หรือเพื่อตัวผมเองเท่านั้น ผมสงสัยว่า พระเจ้าจะเบื่อคำขอมากมายของผมหรือไม่ ผมจึงหันไปหาพระคัมภีร์ ผมได้รับการยืนยันว่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะฟังคำอธิษฐานของผม คำอธิษฐานเหล่านั้นบอกพระเจ้าถึงศรัทธาที่แท้จริง และมั่นคงของผมในพระคุณพระเจ้า เปาโลกล่าวอย่างชัดเจนในจดหมายถึงคริสตจักรในเมืองฟิลิปปีว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังทำในวันนี้ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ผมรู้สึกขอบพระคุณมากที่สุดสำหรับสิ่งนั้น และสำหรับการที่พระเจ้ารับฟังคำอธิษฐาน ข้อคิดสำหรับวันนี้ คำทูลขอของเราสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่อยู่ในกระบวนการผ่าตัด ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการสิ่งใด ก่อนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทูลขอ ขอให้คำทูลขอของข้าพระองค์ทั้งหลายสำแดงความจริงใจและเข้าสนิทกับความเชื่อที่มีในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ